อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจเลย
พี่เสือตกกระจาย ทำไมไปไหนมาที่โอ้ยมาทางนี้ สวัสดีครับ
ไม่ไหน
วันนี้พี่เสือมาไหนเนี่ย
มาที่แล้วนี่ไดโนเสาร์
มาที่
อ้วนแข็งมาก
พิพิธภัณฑ์ ธรณีวิทยาใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ปทุมธานีเป็นไงบ้างครับ เจออะไรก่อนเนี่ย
แบคิโอ
เฮ้ยนี่นึกว่าต้นไม้นะเนี่ยอ๋อ โอ้โหคอยาวมากเลยนะครับ โอ้ตัวนี้คือแบคคิโอนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่ามีอะไรอีกข้างในนะครับ พี่เสือ ไดโนเสาร์ตัวแรกชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห มีมาเจอหลายตัวเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ ส่วนธรณีวิทยานะครับ มีไข่ด้วยพี่เสือนี่ <laughs> ไข่ไข่ไข่เอาเข้าไข่ด้วย ไหนเข้าไข่ด้วยเหรอ เฮ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้ กำเนิดเกิดขึ้นมา ชื่ออะไรครับไดโนเสาร์ตัวนี้
ค่ะดูตรงนั้นมัน
อ่ะไปดูไปดูไปดูหุยหางอะไรเนี่ย วืบอันนี้มันหางแบรคิโอนี่เนาะ โอ้ตัวเบิ่ม ไข่ของ อะไรเนี่ย อันโลเหรอ อุ้ยไม่ใช่อันโลแล้วมั้งเนี่ย ทีเล็กซ์แล้วเนี่ย โอ้ยอันนี้ก็มีไข่แบคคิโอก็มีไข่ ไม่ใช่แบคคิโอด้วยตัวนี้ดิโพโดคัส เพราะว่าขา
จะฉี่ใส่
ขาหน้ามันไม่ยาวกว่าขาหลังไงใช่ป่ะ
เมื่อกี้ก็จะฉี่ใส่
ฉี่ใส่ด้วย ไหนไหนมาเดินเข้านี้เดินเข้าปากไดโนเสาร์ อุ้ยพี่เสือเห็นเครื่องบินไหม ว้าวเอาพี่เสือเดินเข้าปากไดโนเสาร์ไปแล้ว ผ่านไปแล้วอันนี้อะไรเนี่ย ชิงช้าไข่ไดโนเสาร์เอาแล้วตัวนั้นอะไรลูก อุ้ย ทีเล็กซ์สองนิ้วมาอีกแล้ว เอาอะไรเนี่ยอันนี้มันซากไดโนเสาร์นี่ อ่าหัวไดโนเสาร์ อ่าเฮ้ยพี่เสือตัวใหญ่มากมาดูนี่เร็ว นี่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 อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร ไดโนเสาร์ไม่มีฟันอ้าวอันนี้แองคิโลนะครับอ้าวโหตัวเริ่มเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าทางนู้นกันนะครับไปครับ พี่เสือดูอะไรอ่ะ อ๋อเขามีวิดีโอพิพิธภัณฑ์ ธรณีวิทยาใช่ไหมครับ แล้วไหนครับไดโนเสาร์พี่เสืออยู่ไหนครับชี้ดิ ไหน หุยไดโนเสาร์อยู่บนนี้นี่เอง โอ้ย อ่าไหนไหนดูข้างหลังซิข้างหลังนี่ตัวอะไรบ้างลูก นี่ยุคไทแอสซิสนะครับตัวแรกยูโอโพเซฟาลัส นี่ไงโอ้โห แล้วตัวนี้ตัวอะไรนะสยามอะไรนะ
สยาม
สยามโมไทรันนัส อีสานเอนซิสโหดูเขา เป็นยังไงครับ
ใหญ่
ใหญ่มากเลยเทียบกับยูโอโพเขาบอกว่าอะไรนะ
อันนี้เขาบอกว่าห้ามจับ เขาจะกินอยู่
ห้ามจับเพราะอะไร
ว่ามันเชื้อหรอก
ระวัง
ไดโนเสาร์กัด
ไดโนเสาร์กัดไหนมีตัวอะไรอีกครับเฮ้ยอันนี้อะไรอะ ภูเวียงโกซอรัส นะมีภูเวียงโกซอรัสด้วยนะครับ โอเค อ่าแล้วก็เป็นวิวัฒนาการปกติของเรานะครับแล้วก็มีมนุษย์เนาะโอเคเดี๋ยวพี่เสือไปกันต่อนะครับ เอาเอาพี่เสือเจออะไรเนี่ยฟอสซิลของอะไรเนี่ยอันนี้ เสือเขี้ยวดาบเอาไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ อันนี้มันเสือเขี้ยวดาบนะเนี่ย เออ เนี่ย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 ไอตัวเนี้ยเสือเนี่ยใช่ใช่ใช่ตัวเนี้ยเสือแล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เดนเวอร์ซอรัสเหรอ
โอเค
ครับลูก
ตัวนี้ก่อน
นี่เดนเวอร์ซอรัสพี่เสือดูดิ โอ้โห ตัวนี้อะไรนะอันนี้มันเสือเขี้ยวดาบไง ตัวเขาโตมากเห็นไหม
ตอนนี้ตัวแม่ตัวตัวลูก
ตัวลูกอ่าไปดูซิไปดูซิ มีอะไรอีกมีอะไรอีกไหนเดินนำเดินนำ
โอ้ my god
เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
Oh my god
โอ้ my god นี่มันอแพโทซอรัสนี่นะ
Oh my god
ไหนเฮ้ย ตัวใหญ่มาก
จะเอาใหญ่เท่าไหร่ดีจะได้ซื้อเอาใหญ่ที่
อะไรนะ แอนโลซอรัส เอ้าพี่เสือมีแอนโลซอรัสด้วยอ่ะ แล้วมีอะไรอีกเนี่ยไอตัวนี้อะไรเนี่ย เอ้าไอตัวนี้ชื่อว่าไมอาซอร่า เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงมีไมอาซอร่าด้วย เอ้า แล้วข้างในนี่มีอะไรไหมครับโอ้โหมี ไดโนเสาร์สิบสองสายพันธุ์นะครับนี่มีให้เราดูตรงนี้เลยนี่ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ อือเป็นแบบจำลองนี่ครับ โอเคงั้นเราไปกันต่อนะครับ เอาเราจะเข้าไปต่อกันที่สวนดึกดำบรรพ์นะครับไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหพี่เสือนำเข้าไปแล้วพอเข้ามาก็จะเจอไดโนเสาร์ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยสยามโมไทรันนัส พี่เสือสยามโมไทรันนัส
พี่เสือกดปุ่มมัน
มันเป็นไง
เลย
มันร้องเลยใช่ไหม
มันปิดมันหยุดร้อนเลย
เฮ้ยมันหยุดร้องตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย คอมซ็อกนาทัสอะพี่เสือ เนี่ย
เมื่อกี้หนูกินเนื้อตรงนั้นระวังนะ
ไหนไหนไหนตัวกินเนื้อตรงไหน
หนูก็สวิต
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตกใจเลย
พี่เสือโตกระจาย ทำไมไปไหนมาที่โอ้ยมาทางนี้
กลัวหนูกลัว
หนูกลัวมาดิ ไม่เป็นไรไปไปกันแล้วไปกันแล้วโอเคโอเค โอ้โห
เพราะมันก็เสียง
เป็นไงลูกดังไหม เสียงดังเลยอ่ะ โอ้โห นั่นไงนั่นไง นั่นไงสปินโนไง ใช่สปินโนไหม เอาสปินโน เฮ้ย เอาไม่ใช่สปินโนอันนี้เขาชื่อว่าสยามโมซอรัสสุธีธรณีอุ้ย เสียงดังมากเลยพี่เสือไปแล้วครับกลัวแล้วครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร <laughs> ภูเวียงโกซอรัสนะครับตัวนี้โอ้โหคอยาวมากและใหญ่มาก อือหือ เอาไหนร้องอีกสักทีสิครับนั่นไงเห็นไหม หางขยับด้วยนะ โอ้โห โอ้ พี่เสือวิ่งหนีไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ว้า น่ากลัวมาก โอเคครับไปกันครับสะดุ้งเชียว <laughs> ใช่ใช่อันนี้ภูเวียงโกซอรัสเลย นะตัวยาวมากตัวยาวมากตัวยาวมากนะครับ
ข้างล่างมีเต่าด้วยนะคะจอ
ข้างล่างโอ้โหข้างล่างมีบรรยากาศนะครับมีทั้งจระเข้มีทั้งเต่าเนาะ โอ้โหตรงนี้ก็มีไดโนเสาร์อยู่หลายตัวแล้วมีเสียงด้วยนะครับเอ้า ไปดูกันต่อเลยครับโอ้โหพี่เสือเดินดูอะไรครับเนี่ย พี่เสือเดินดูซากดึกดำบรรพ์วานอำแพงนะครับยาวมาก นี่ ยาวมากๆเลยแล้วของจริงอยู่ที่ไหนพี่เสือ อยู่ในตู้โอ้โหเหมือนมากเลย โอ้โห
แล้วเสียงมันดัง
อ่านี่คือซากดึกดำบรรพ์นะครับ นี่นี่นี่ให้ดูใกล้เลยโอ้โหนี่ของจริงที่ค้นพบเจอเลยนะ อ้าว พี่เสือ พี่เสือหิวละอ่าโอเคครับผมอ่านี่เป็นซากดึกดำบรรพ์ของจริงนะครับอยู่ชั้นล่างนะครับ เอ้า วันนี้วันนี้มาที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาใช่ไหมเป็นไงบ้างครับลูก
อยากไประบายสี
เออเดี๋ยวไปเราไประบายสีต่อเนาะเป็นไงสนุกไหม
ใช่ สนุก
วิ่งหนีไหม วิ่งหนีด้วยนะครับเอ้า
มันแบคคีโอมันเสียงดัง
มันเสียงดังไปเนาะอ่าเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้าอย่าลืมอะไรนะครับอย่าลืมอะไรนะ
ตัวอะไรกันเนี่ยตัว ก็สับสกายให้เสือเข้าป่าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
อะไรนี่มันตัวอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้
ว้านี่มันเป็นไดโนเสาร์จระเข้หรือเปล่า ไปครับไป